สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ ใครจะนำความสุขมาให้คุณเร็วๆนี้ โอเค จริงๆ3ใบนี้แทบไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มเลยนะ คือมันชัดเจนแล้วบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเลยอะ คนคนนี้ เดี๋ยวนะ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ มีเมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนู มีกุม มีน พิจิก เมถุน ประมาณนี้ เป็นคนที่ ค่อนข้างหัวดื้อหัวรั้น ใจร้อน และมีความ เจ้าชู้ มีความ เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งอะ แล้วก็รู้จักใช้เสน่ห์ของตัวเอง คืออาจจะ ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่อะนะคะ เป็นพ่อปลาไหลแม่ปลาไหลอย่างเงี้ย ไหลไปเรื่อย แต่ เราว่าคนคนนี้ เวลาที่ชอบใครอะ รักใครชอบใครอะ จะมี passion กับคนคนนั้นมากๆ คุณกับเขาอะ คุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน เป็นความรู้สึกดีๆต่อกัน บางคนอาจจะเป็นแฟน บางคนอาจจะเป็นคนคุย แต่มันไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาแน่นอนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอะเรามองว่ามันไม่ถึงขั้นที่เป็นแฟนแบบจริงจังอะไม่ถึงขั้นแบบเป็นคนรักที่คบหาแบบจริงจังอะเพราะก่อนหน้านั้น ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเหมือนกับ เป็นอะไรที่ วูบวาบหวั่นไหวเป็นอะไรที่ฉาบฉวย มันเร้าใจนะ มันตื่นเต้นนะ แต่มันไม่จริงจัง ประมาณว่า อาจจะเป็นคนคุยที่ชอบกันมากๆ รู้สึกถูกใจ บางคนเป็น friend with benefit อาจจะมีสัมพันธ์ทางกายกัน แต่ยังไม่มีสถานะ คือชอบกันมากๆ มี passion ต่อกันมากๆ และ อาจจะเพราะด้วยตอนนั้น คุณกับเขาไม่ได้มีสถานะกัน ไม่ได้ให้สถานะกันและกัน คุณอาจจะอยากได้สถานะแหละ แต่ว่า เป็นตัวเขาอะที่เหมือนไม่หยุดนิ่ง เป็นตัวเขาที่ยังไม่ได้อยากจะถูกผูกมัดหรือควบคุมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบ พอมันจบลง ต่างคนก็ต่างไป ต่างคนก็ต่างอยู่ เขาก็ไปตามทางของเขา คุณก็อยู่ตามทางของคุณ ทีนี้เนี่ย มันเหมือนจะจบ มันเหมือนจะตัดขาด มันเหมือนจะแบบเลิกแล้วต่อกันและไม่มีอะไรละ แต่ มันไม่จบ ความรู้สึกดีๆมันยังอยู่ วันดีคืนดี คนคนนี้เขานึกถึงคุณ คนคนนี้เขายังมีความ หลงไหลได้ปลื้ม มีความรัก ความรู้สึกดีๆ ความคิดถึง ความโหยหา ความปรารถนาในตัวคุณ มันยังมีอยู่ และเขาจะกลับมา เขาจะกลับมาหาคุณ จะกลับมาง้อ จะกลับมาขอคืนดี จะกลับมาพูดคุยกับคุณ หรือครั้งเนี้ย ไม่แน่นะ ครั้งเนี้ยอาจจะไม่ได้มาเป็นแค่คนคุย ครั้งนี้อาจจะมาแบบมาจีบจริงจัง มาขอคบจริงจังเลยก็ได้ ไหนขอดูซิ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งถ้วยอะมันเหมือนแบบมาพร้อมความรักความรู้สึกดีๆอะค่ะ มาขอเริ่มต้นใหม่ เนี่ย เขาหลงไหลได้ปลื้มคุณเขาตัดคุณไม่ขาด เขาตัดคุณไม่ขาดจริงๆ ยังไงเขาก็ต้องกลับเข้ามาค่ะ กลับมาจัดการอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง หรือว่าทำอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางอะ ก่อนหน้านั้นอะคุณกับเขาเคยมีปัญหาเรื่องอะไร ครั้งเนี้ยมันเหมือนกับเขาอยากจะกลับมาเคลียร์ อยากจะกลับมาจัดการ จะไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบที่เราแล้วมา ถ้าก่อนหน้านี้ปัญหาคือตัวเขาไม่นิ่ง ตัวเขาไม่พร้อมที่จะผูกมัด ตัวเขายังไม่อยากที่จะจริงจังอะไรกับใคร เขาก็จะพยายามจัดการในจุดๆนี้ด้วย นะคะ คือกลับมาแบบเป็นคนใหม่อ่ะ กลับมาในความรู้สึกที่ว่าอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ดูเขามีความหวัง ดูเขา มองในแง่บวกนะ เขาหมายถึงตัวเขาอ่ะ เขาพยายามมองในแง่บวกแล้วคิดว่าจะทำให้มันออกมาดี จะทำให้มันสวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาตั้งใจจะนำความสุขมาให้คุณ คือไม่ได้กลับเข้ามาแล้วทำให้คุณมีความทุกข์ นะคะ ตามหัวข้อเลย คนคนนี้จะนำความสุขมาให้คุณ คุณจะได้เจอเขาในเวอร์ชั่นใหม่ ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เมื่อก่อนคุณเคยชอบเขามาก เคยชอบเขายังไง แต่มันติดปัญหาติดข้อเสียของเขาบางข้อ การกลับมาครั้งนี้ของเขาอ่ะ เขาจะทำให้คุณชอบเขาเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาจะ แก้ไขข้อเสียของเขา จะตัดปัญหา ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตออกไป ถ้าตอนนั้นเขาแบบคบซ้อนหรือมีคนอื่นหรือเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะหยุด เขาจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้น เราบอกว่าเคยบอกไปแล้วว่า คนที่เจ้าชู้ที่เป็นนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ย จะให้เลิกเจ้าชู้เลย แบบ เลิกเด็ดขาดเลยอ่ะ มันยากยากมากๆ แล้วมันไม่ได้ทำได้แบบ แค่คิดอยากจะทำก็ทำได้ แต่เขา ตั้งใจและเขาพยายามที่จะทำให้ได้ จริงๆอ่ะไอ้เรื่องของเจ้าชู้อ่ะ มันอาจจะเลิกไม่ได้หรอก มันก็ยังอยู่ในใจ มันอยู่ในสายเลือดเนี่ยแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่การควบคุมตัวเอง ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่คิดที่จะควบคุม ก็ปล่อยตัวปล่อยใจ อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ เพราะว่า เขาต้องการคุณ เขาอยากได้ ความรักจากคุณ เขาอยากมีความรักดีๆ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามควบคุมตัวเองเนี่ยค่ะ เขาจะพยายามควบคุมอารมณ์ ควบคุมความต้องการหรือแบบความอยากอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาอีก นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นก็คนคนนี้ ก็คอยดูแล้วกันว่าเขาจะทำให้คุณมีความสุขมากแค่ไหนนะคะ คือเรามองว่าคุณจะมีความสุขเพราะว่าหนึ่งคุณชอบเขาอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นเขามีข้อเสีย แต่ตอนนี้ที่เขาจะกลับมา เขาจะกลับมา ในรูปแบบที่ว่าเขาจะแก้ไขตัวเอง จะลบข้อเสียต่างๆออก ก็จะเหลือแต่ข้อดี เพราะฉะนั้นคุณก็จะแฮปปี้ คุณก็จะมีความสุข โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ